อันดับที่สี่ก็คือ ก็คือ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบีมเองนะครับ ช่อง Beam Sutha นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง เปิดโพลสี่อันดับวิชายอดฮิตในประเทศไทยปี หกสี่ นั่นเองครับ ก็เกริ่นก่อนเลยนะครับว่า
โพลนี้ เก็บข้อมูลด้วยตัวผมเอง แล้วก็ศึกษาด้วยตัวผมเองนะครับ เป็นข้อมูลที่เก็บและรวบรวมโดยตัวผมเองนะครับ
จากข้อมูลที่ผมเก็บเนี่ยเป็นข้อมูลเพียงส่วนเดียวเท่านั้น จากข้อมูลที่ผมเก็บมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่เก็บมาจากฐานข้อมูลเกี่ยวกับ
เพื่อนๆที่สนใจในการเรียนหนังสือจำนวน สองพันห้าสิบ คนนั่นเอง อ่า จะเป็นอันดับยังไงบ้าง เชิญฟังได้เลยครับ อันดับที่สี่ก็คือ ก็คือไทยสังคมนั่นเอง ไทยสังคมเนี่ยเก็บคะแนนไปด้วย สองร้อยเก้าสิบสี่ โหวตนั่นเองครับ วิชาไทยสังคมเนี่ยเป็นวิชาที่เน้นท่องจำใช่ไหม เป็นเน้นท่องจำรวมถึงมันมีเนื้อหาที่กว้างขวางด้วยสำหรับวิชาสังคมนะ ส่วนวิชาภาษาไทยเนี่ยเป็นวิชาที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เป็นวิชาที่เราต้องจำหลักไวยากรณ์หรือรวมถึงหลักภาษาต่างๆ หรือแม้แต่วรรณคดีที่บางคนอาจจะรู้สึกน่าเบื่อไปหน่อย หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าสังคมเนี่ยเนื้อหาเยอะ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยืดยาว สังคมหน้าที่พลเมืองที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกน่าเบื่อไปนิดนึง ก็เลยอาจจะได้โหวตที่น้อยที่สุดอันดับสี่ สองร้อยเก้าสิบสี่ โหวตนั่นเองครับ อืม ไปอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปเป็นอันดับที่สามนั่นเอง เป็นอะไรเอ่ย นั่นก็คือ วิชาอังกฤษนั่นเอง อ่า วิชาอังกฤษนั่นเองนะครับ เก็บคะแนนไปด้วย สี่ร้อยแปดสิบแปด โหวตนั่นเองครับ อืม มาวิเคราะห์กันดีกว่า ทำไมอังกฤษถึงได้อันดับสาม ส่วนตัวมองว่าวิชาอังกฤษเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นวิชาที่ทั่วโลกให้การยอมรับใช่ไหม แล้วก็เป็นวิชาที่คนทั่วไปเนี่ยใช้กันเยอะ แล้วก็ยอดฮิตที่สุด แต่อาจจะมีความยากของมันอยู่นะ เพราะว่าวิชาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่เราต้องศึกษาอย่างละเอียด แล้วก็ถ้าคนที่ไม่ชอบมันหรือปิดกั้นกับวิชานี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบมันไปเลย เออ วิชานี้ก็เป็นวิชาที่พอยิ่งเป็น reading อังกฤษยาวๆ หรือ speaking กับชาวต่างชาติเนี่ย บางคนก็อาจจะแบบ เอ้ย เฮ้ย แบบลนแล้วก็พูดกับ teacher หรือพูดกับชาวต่างชาติไม่ได้ ก็เลยอาจจะปิดกั้นตัวเองนะครับ แล้วก็บวกกับอาจจะทำข้อสอบทำโจทย์อะไรที่ไม่ชอบ หรือเจอข้อสอบที่ยาก ไวยากรณ์ที่เราไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เราเนี่ยปิดกั้นวิชานี้ก็เลยไปที่อันดับสามนั่นเองครับ อืม ต่อไปอันดับที่สอง เป็นวิชาอะไร เป็นวิชาอะไรนะ วิชาอันดับที่สองก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองครับอืมวิทยาศาสตร์เนี่ยผมรวมทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะเลยนะก็คือเป็นสายวิทย์หมวดวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนั่นเอง ก็ในความคิดผมนะวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เป็นอันดับที่สองเพราะว่าเป็นวิชาที่ อาจเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นวิชาที่เราเนี่ยสามารถนำ วิชาเนี่ย ไปต่อยอดได้ในสายงานอาชีพอย่างเช่น หมอวิศวะหรือเป็นเทคนิคการแพทย์หรือจะเป็น สถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งสามารถนำวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยไปต่อยอดในสาขาอาชีพที่เราใฝ่ฝันและต้องการได้ก็เลยเป็นที่ต้องการของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือผู้ใหญ่ในปี หกสิบสี่ ปีนี้นั่นเองนะครับ นั้นก็ขาดไปไม่ได้เลยวิชาอันดับหนึ่ง ก็คือเลขนั่นเองโอ้โหคณิตศาสตร์นี่คือ จริงๆนะคือความคิดผมเนี่ยคิดว่าคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ย เป็นวิชาที่เพื่อนๆไม่ค่อยชอบนะแปลกใจมากแต่พอผมทำโพลออกมาเนี่ยปรากฏว่าคณิตศาสตร์เนี่ยได้เสียงข้างมากไปมากที่สุดเลยนะครับเจ็ดร้อยสิบเจ็ดนั่นเองซึ่งเป็นคะแนนที่ เยอะแบบถล่มทลายมากแปลกใจมากๆว่าทำไมคณิตศาสตร์ถึง ถึงได้เยอะทั้งๆที่ผมเคยสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆพี่น้องหลายคนเนี่ยมักจะเกลียดวิชาเลขเว้ยเพราะว่ามองว่าเอ้ยเราจะคำนวณสูตรดิฟสูตรอะไรไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย คณิตศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปต่อยอดได้นั่นเองทั้งวิชาบัญชีสถิติหรือจะเป็นไฟแนนซ์อย่างเงี้ยครับซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้ มากที่สุดเหมือนกันนะคือยิ่งช่วงเนี้ยหรือพวกธุรกิจเนี้ยเราก็สามารถใช้สูตรเลขการทำนายของเลขเนี่ยไปทำนายกราฟหรืออะไรก็ได้อีกหลายอย่างเลยนะครับซึ่ง มันถ้าเรานำวิชาคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ได้เนี่ยสามารถ เป็นประโยชน์แล้วก็นำไปประยุกต์กับชีวิตประจำวันเราได้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเปิดโพลสี่วิชายอดฮิต ที่เพื่อนๆพี่น้องๆชอบในประเทศไทยปี หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครกดถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Beam Sutha ด้วยนะครับอืมแล้วก็ถ้าใครอยากมีอยากสอบถามหรือปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องอะไรเงี้ยสามารถสอบถามมาที่ ไอ จี ดี ไอ บี เอ ห้า อาร์ วาย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย